ตายแล้วคุณขา
แยกเขี้ยวสิ
อย่างนี้ฉันแยกได้แค่นี้
ไหนสิหนึ่งสองสามอะ
เมา เมาเมา
มันเป็นปีศาจน้อยที่น่ารักมากคุณผู้ชมลาบูบูอาจารย์ขามันมีหลายสีมากกี่สีไม่รู้แหละ
ขา มีทั้งหมดเจ็ดสีค่ะคุณขา
แต่เจ็ดสีนี้ใครจะถืออะไรรู้ไหมว่าลาบูบูก็มูได้ติดตามในซินแสแน่จริง ซินแส แน่จริง
แน่จริง
อาจารย์ขาลาบูบูมีตั้งเจ็ดสีแน่ใครถือสีอะไรเผื่อว่าเอ้ยจะดีขึ้น
ขา ต้องบอกนี้ค่ะทุกสิ่งเนี่ยมีความเป็นมงคลโดยเฉพาะเรื่องของสีนะคะ
ค่ะ
แล้วด้วยน้องเองเนี่ยค่ะจะมีสีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดสีมีสีฟ้าสีเขียวสีน้ำตาลสีครีมสีชมพูสีเทาและสีน้ำตาลเข้มคุณจิตดีขาความหมายแต่ละสีที่หลายคนเนี่ยพกพามีความหมายที่ดีเป็นอย่างนี้ค่ะสีฟ้าเนี่ยจะเสริมในเรื่องสุขภาพที่ดีนะคะสีเขียวเสริมทรัพย์การเงินที่ดีสีน้ำตาลเสริมเรื่องความเข้าใจและความรักความสามัคคีค่ะส่วนสีครีมนะคะเสริมเรื่องความสุขความเจริญในชีวิตค่ะสีชมพูเสริมเรื่องความมีเสน่ห์และความรักค่ะสีเทาเสริมเรื่องสีแห่งการเริ่มต้นมีสิ่งดีๆในชีวิตค่ะและสีน้ำตาลเข้มเป็นสีฮอตฮิตนะคะคุณขาสีน้ำตาลเข้มเสริมในเรื่องความก้าวหน้าและความสำเร็จค่ะคุณขา
ค่ะ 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 โอ้ยอยากมงคลทุกสีเลยดังนั้นต้องกวาดให้เรียบทั้งเจ็ดสีอย่างนั้นใช่ไหม
อุ้ยแต่มีหลายคนนะคุณขาในกระเป๋าพกทั้งหมดเจ็ดสีด้วยกันดิฉันก็เพิ่งได้มาจากพี่หนิงปณิตาคุณขา
โอ้ยดีดีอ่ะ
ให้หมวกมาใบหนึ่งคุณ
เออเดี๋ยวขอ F ต่อนะถ้าเบื่อรู้ป่ะ F ต่อถ้าเบื่อ
อะไรนะ เอาเลยได้ไหม
อ่ะได้ใช่ไหม
เหมาเถอะเขาให้ฉันมาไม่ได้หรอก
อ๋ออ่ะเจ็ดสีเจ็ดสี